I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Need a handout, I already stand.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า 8 ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลยครับแอดมินต้น TP7 ขายดีเกม RoV มี ID ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ID โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับแอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่เอเลนดอร์นะ คลิปนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการสู้กับบัตเตอร์ไฟนะครับผมเอเลนดอร์เป็นตัวที่แพ้ทางบัตเตอร์ไฟนะครับแพ้มากๆเลยนะครับ แต่ก็มันก็มีวิธีการสู้อยู่นะครับผมเราไม่ควรสู้กับบัตเตอร์ไฟตอนที่บัตเตอร์ไฟมี3 stack นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตอนที่บัตเตอร์ไฟมี3 stack เนี่ยเราจะจุกหลบได้ไม่หมดนะครับพอมันโดดทีนึงมันก็จะเหลือ stack ไว้กระโดดอีกนะครับตอนที่เราจุกหลบมันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนมี3 stack เนี่ยไม่ควรสู้นะครับผมแล้วก็ไม่ควรสู้ตอนที่ skill เราไม่พร้อมสัก skill เลยถ้าเกิด skill เรา cooldown 1แบบ1 skill เนี่ยก็ไม่ควรสู้แล้วนะครับควรจะมี cooldown 3 skill เลยนะครับผมแล้วก็ในกรณีที่แบบเราจนกว่าเขาเนี่ยเราก็ไม่ควรไปสู้กับเขาหรือเงินเท่ากันเนี่ยบางทียังสู้ยากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสู้กับบัตเตอร์ไฟชนะได้เนี่ยเราต้องฟาร์มให้เงินเยอะกว่าเขานะครับจุดเด่นของเอเลนดอร์คือการฟาร์มแล้วก็การเก็บ object ที่เร็วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้จุดนั้นนะครับผมให้มันได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับผมอุ้ยดีนะผมยังมี skill 1อยู่นะครับผมก็หลุดออกมาได้นะครับก็พยายามโฟกัสฟาร์มไปก่อนนะครับแล้วเกมนี้ทีมเราดูฮีโร่ดิไม่มีแท้งเลยนะครับผมแวนกลางนะครับผมวีล่า roam นะครับและเลสผมไปด้วยนะครับผม หนักอยู่นะเนี่ย ผมน่าจะจบป่าโดยเวลไม่4นะทุกคนอย่างเงี้ยคือเราไม่ควรที่จะไปสู้เลย ในกรณีแบบนี้เราควรจะเลือก object อันไหน หลายๆคนเลือกมังกรนะครับ แต่มันไม่ work นะครับผมเราควรเลือก Dark นะในกรณีแบบนี้เพราะว่าผมเวลไม่4และฮีโร่เราเนี่ยไม่พร้อมไม่มีตัวชนไม่มีตัวรับ skill ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเอา Dark นะครับโอเคเดี๋ยวเรารอแพนด้านิดนึงเขาว่าสากกิ้งมาแล้วนะครับผมก็มันเป็น creep เขาเนาะเราก็ไม่ควรที่จะไป take เขาเราต้องการให้แพนด้าเวล4ด้วยนะครับผมการที่เรารวยคนเดียวมันก็แบกเกมไม่ได้อยู่ดีนะครับผมมันก็ต้องแชร์ทรัพยากรแชร์เงินกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองดักฟอร์เรนตรงนี้ดูนะครับผมเพราะว่าเขาเคลียร์กลางเสร็จแล้วเขาน่าจะเดินแต่ว่าเขาเห็นผมโผล่ล่างนะครับเขาก็รอบคอบเขาก็เดินอ้อมไกลมากเลยนะครับหรือกลับบ้านไปแล้วไม่รู้นะอ้อมโคตรไกลเลยนะครับผม เราไม่เสียเวลานะครับเราตี Dark เลยนะครับเพราะทางนู้นเนี่ยเขาตีมังกรกันแล้วมังกรน่าจะใกล้ตายแล้วนะครับผมถ้ามังกรตายเนี่ยเขาเข้า blue เรา แน่นอนนะครับผม แต่ผมก็อยากเข้า blue เขาอะแต่แรดมันหายไปจากกลางเห็นปะถ้าเกิดเราเข้า blue เรานะครับถ้าเราเข้า blue เขาเนี่ยเราอาจจะโดนแรดปิดหรือบัตเตอร์ไฟปิด ในกรณีแบบเนี้ยเพื่อนเราควรจะมาลาก blue ให้ blue ผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือเขาเลือกได้ไงเพราะว่าเขาเคลียร์ Dark ตรงเนี้ยเขาเข้า blue เราก็ได้ไม่ใช่สิเขาเคลียร์มังกรอ่ะเขาจะเข้า blue เราก็ได้หรือว่าจะไม่เข้าก็ได้ผมก็ต้องเดาเขานะครับผม และเขาก็เข้านะครับถ้าเกิดเขาไม่เข้าเขาก็แค่วิ่งมาปิดเราถ้าเกิดเราตี blue เพราะว่าไม่มีคนมาช่วยผมตี blue นะครับในกรณีแบบนี้คือเราเลือกอะไรไม่ได้เลยเราต้องเลือก save ตัวเองนะครับถ้าเกิดผมตายอ่ะเงินผมจะจนมากๆนะครับผม อย่างที่ผมพูดไว้ในตอนแรกนะครับผมการเงินเราต้องดีนะเราเล่นเอเรนดอร์การเงินเราต้องรวยนะครับผมเพราะว่าเราเจอกับตัวที่มันแพ้ทางนะเราไม่ควรจนกว่าเขานะครับเพราะฉะนั้นตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มไปก่อนนะครับตอนนี้ แล้วเอเรนดอร์ในเกมนี้ก็ สู้ยากแค่บัตเตอร์ไฟนะครับผมส่วนแรดก็ระวังแค่ combo เขานะ ส่วน เลนล่างเนี่ยผมจะพยายามมาทำบ่อยหน่อยเพราะว่ามันเป็นฟลอเรนติโนนะครับผมฟลอเรนติโนเนี่ยมันค่อนข้างแพ้ทางเอเลนดอร์อยู่แล้วนะครับผมแล้วมันเป็นเลนที่ ผม ทำง่ายสุดแล้วนะครับเลนบนเนี่ยคือมันไม่มีแท้งอ่ะ เราขึ้นไปอ่ะมันก็ ฆ่าไม่ได้หรอกทุกคนก็เหมือนไปยืนรอผมได้ดักนะสวยดีอย่างเงี้ยเขาเดินมา โยกหลบหนึ่งทีจูกลับหนึ่งทีหลบดอกไปครับผมเรียบร้อย1 kill มานะครับเห็นปะเอเลนดอร์เป็นตัวที่ชนะทางฟลอเรนติโนอยู่แล้วนะครับเราพยายามเล่นในตรงที่ เราได้เปรียบนะครับผมอย่าไปเล่นในตรงที่เราเสียเปรียบนะโอ้โหมันไล่จี้ว่ะ และยังต่อยเราไม่ตายนะครับผม โอเคหมัดไม่โดนนะ เขาน่าจะอยากจะต่อยผมโดนอีกสักหนึ่งหมัดแล้วเขาจะเล่นอ่ะเขาจะเล่นนะโอเคเราจุกหลบ วิ่งยาวเลยนะครับไม่ต้องกลับไปเถียงแล้วนะ แต่ถ้าแวนมาก็เถียงได้นะเนี่ย ยังไงแวนฟิกตันไหม ไม่น่าจะได้นะครับผม เก็บมังกรเล็กแล้วกัน เอนอเล่นก็ฟาร์มไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละทุกคน เล่นรอบคอบหน่อยเพื่ออะไรอ่ะออกมาดิแวนมาแวนตันผมหลบ ตายปะ โอ้โหแล้วฟอร์เรนเข้ามาด้วยดิผมไม่รอดนะฮะหมด skill แล้วนะแพนด้าโอเคไม่น่าฆ่าได้ โอ้ข้างบนก็โดนนะครับผม ค่อนข้างที่จะ แพ้เขาเรียกว่าอะไรเกมตามอยู่นะครับผม แพนด้าไหวปะ อุ้ยสวยแพนด้าทำดีมาก ผมป้อมบนไม่น่าได้เพราะว่าแรดเดินมาแล้วนะ ไม่น่าจะตีแตกแต่เขาหายหมดทั้ง map เลย ไม่ชัวร์นะอย่างเงี้ยคือกลับมาฟาร์มก่อนดีกว่า creep เต็มป่าเลยนะ จริงๆอยากเอามังกรอยู่นะ แต่เขาหายหมดโอเคฟอเรโนดักอยู่ข้างล่างนะ เลสผมน่าจะไปแล้วปะ อุ้ยตามมางี้โดนนะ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 เรียบร้อยไขฟรีไปฟอร์เรนมันจ่ายหมดทุก skill แล้วนะทุกคนเราก็แค่กระโดดไปยิงช่วยเพื่อนอะ โอ้ผมไม่รู้ว่าบัสมันอยู่ล่างนะไม่งั้นผมอาจจะตีมังกรข้างบนละ อย่างนี้คือ timing ไม่ค่อยจะดีนะถ้าเกิดเราจะกลับไปตีมังกรอะ เราจะมาเคลียร์ป่าข้างล่างเราช้านะครับ เดินไปช่วยเพื่อนนะครับผม กระโดดไปไล่ตีธรรมดาตีตีตีรอตี last shot โอเคสวยครับ คือ เราก็ช่วยทำ damage เยอะนะแต่การที่เรา last เพื่อนก็ไม่บ่นหรอกทุกคนเพราะว่าผมต้องการเงินนะต้องการเงินเพื่อจะมาแบกนะครับผมเอดอมันต้องรวยนะอย่างที่ผมบอก ไม่มีเลสออกมีเลสนะแต่ไม่อยากไล่แรสอะดิ แรสมานะหลบหมัดหนึ่งทีจุกหลบมันไม่ได้ ชึบหลบไปหนึ่งทีมันแข็งว่ะ ลูกเล่นเยอะเหรอลูกเล่นเยอะเหรอเรียบร้อยไป double kill ช็อตนี้ถือว่าได้โชว์ warp เลย มันน่าจะไม่ต้องกลับแล้วนะครับผมเพราะว่า creep ชนนะ เดี๋ยวผมดูดเลือดเลยดีกว่าไม่ต้องกลับละ ออกเป็นทารอน ดูดเลือดไปนะครับผมไม่ต้องกลับบ้านก็ได้เพราะว่าเรามีดูดเลือดตั้ง2อันนะครับ เล่นตรงกลางได้นิดนึงนะ ป๊บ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 อุ๊ยมันโดดหูย แรงอยู่นะเนี่ย เกือบแล้ว ดีนะยังเร็ว ไม่กลับแล้วกันตอนแรกว่าจะกลับ เดี๋ยวมีคลิปให้ผมดูดอีกนะ ได้ปะ โอเคสวยเพื่อน ฟาร์มในป่าเราเดี๋ยวก็เลือดเต็มแล้วทุกคนตีไปเดี๋ยวเราก็ไปตีมังกรต่อ เลือดเต็มหลอดไม่ต้องกลับบ้าน การที่เรากลับบ้านมันจะทำให้เราเสียเวลาในการฟาร์มนะถ้าเกิด ในกรณีแบบเนี้ยถ้าเกิดมันมี creep ป่าแบบให้ตีอ่ะเราไม่ต้องกลับนะแต่ถ้ามันไม่มี creep ป่าให้ตีเราอาจจะต้องกลับนะเพราะว่าเลือดเราน้อยนะครับ พยายามขึ้นเนียนๆหน่อยนะเดี๋ยวเขารู้ เขาน่าจะเห็นวิล่าเอ้ยวิล่า flick ใส่เลยว่ะสวยดิ โอเค skill 2ลัดไป อุ้ย ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวไหวไหวเพื่อนไหวไหวชิวเลยไหวชิวเลยโอเคสวย ตีป้อม แรดมาข้างหลังหลบหนึ่งทีกลับไม่ได้ละเขาดักอยู่อ่ะ อุ้ยฟอเรน ก็จึ๊บหลบหนึ่งทีก็จึ๊บพึบพึบนี่กดแข็งอีก อุ้ยไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่อะดิ อ๋อผิวเกิน <laughs> เจอแบบนี้เข้าไปก็หัวร้อนอยู่นะแรดอะ จ้วง skill ไม่โดนเลย เก็บมังกรใหญ่เลยเพื่อน เอรันดอร์เป็นตัวที่ตี object ไวมากๆนะครับผมแป๊บเดียวละลายผมบอกเลย ออกเป็น The Morning Star ต่อนะครับ เราดันบนขึ้นได้นะแต่ก็ระวังบัตหน่อยแล้วกัน เคลียร์ wave ได้นะครับผม อ๋อบัตตายอยู่นะโอเคสวย ไม่น่าจะกลัวใครมากเพราะว่าแรดอยู่กลาง ข้างล่างมีลิกเตอร์นะก็จะเจอแค่ฟอร์เรนนะครับผม ผมน่าจะฆ่าเขาได้มีบัตมานะรีบ หลบไปหนึ่งทีกระโดดกลับจึ๊บ จึ๊บยิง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 โอเค อุ้ย วัดใจ warp ดิ อุ้ยทอนอย่าเลย เฮ้ยมันไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ โอเค รอดกลับมาได้นะครับผม ก็ถือว่าได้โชว์อยู่นะ เกมนี้ก็เอาเพย์ไปหลายช็อตอยู่นะครับผมดูดิเงินเรานำแล้วนะ เงินผม 8,000 แล้วอะตอนเนี้ย ของนำชิ้นหนึ่ง ก็ฟาร์มต่อไปเอาแบบให้ของเต็มเลย เอรันดอร์มันเป็นตัวที่ เล่นแล้วรวยอ่ะพอรวยแล้วเราก็เอาเงินมาตบหน่อยประมาณนั้นนะครับผม เก็บไปเดินเข้ามาเก็บงานแบบชิวๆ เฮ้ยอะไรอ่ะเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าลิกเตอร์ อยู่กัน3คนอยู่ๆกระโดดเข้ามางัดเฉยเลย โหดเกิน ทำ wave เลยตอนนี้เกมเริ่มจะสบายแล้วแหละเพราะว่าผมรวยไงแต่อย่าพลาดตายแล้วกัน ถ้าเกิดตายก็มีโอกาสโดน shutdown อ่ะ เขาน่าอยู่ในพุ่มนะ ไม่กล้าสุดเหมือนกันนะครับผมอยากเช็คพุ่มนั้นอยู่แต่แบบ สุดไม่ได้เดี๋ยวตายนะครับผม จะลาดมาเท่าไหร่ ไม่รู้เพื่อนเราจะปล่อยมังกรดีหรือเปล่าไง เฮ้ยบัตโดนลุมนะดูเราดูอย่าง minimap นะบัตน่าจะไม่รอดนะครับผม 4-1 อ่ะถ้ารอดก็เกินคนโอเคแรดอยู่กลางเรายึดพุ่มได้เรายึดเล่นได้นะ ถ้าเกิดเขาไม่มีใครเดินมาเราก็ตีป้อมล่างนะทางเลือกเรามี โอเค เนียนไป เนียนไปครับผม อย่างนี้ยังไงก็คุ้มต่อให้เพื่อนตายเราได้ป้อมคุ้มกว่า late game ยังไงป้อมก็คุ้มนะครับ ทอนมาครับยิงโอเคมันสไลด์หนี เราทิ้งผีเสื้อ skill 2ได้ เราก็เข้าไปยิงโป๊ะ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 เรียบร้อย1 kill ครับผม ที่ผมทิ้งผีเสื้อ skill 2เนี่ยเพราะว่า มันจะอยู่ไกลไงแต่ถ้าผมทิ้ง skill 1เนี่ยมันจะอยู่ใกล้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะเวลาที่เราคิดว่าเราเข้าไปแล้วเรายิงประมาณแป๊บเดียวตายอ่ะใช้ skill 2ทิ้งได้นะครับผม เดี๋ยวเราต้อง ผมว่าผมต้องไปดันบนนะ เพราะว่าแพนด้าเล่นอยู่ล่างแล้วนะครับผมเราพยายามไปตรงข้ามกับแพนด้านะ อุ้ย ดีนะทิ้งผีเสื้อ skill 2ไว้เอามาดิ มันหมดละมันหมดละมันหมด skill ละมันเหลือแค่ skill ธรรมดา ชิล ชิลไปดิครับชิลไปดิครับชิลไปดิครับ โอเคสวยเลย ดีนะที่ผมทิ้งผีเสื้อ skill 2ไว้ก่อนอะ ถ้าเกิดเราไม่ชัวร์เราพยายามทิ้งผีเสื้อ skill 2ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าไปลึกอะเรายังมี skill 2แบบกลับมาได้ไงเพราะว่า skill 2เนี่ยจะอยู่นานที่สุดในบรรดาทุก skill นะครับผม skill 1ก็แป๊บเดียว skill ulti ก็แป๊บเดียวนะครับ skill 2คือนานสุดนะถ้าเกิดเราจะทิ้งไว้ไกลๆแล้วเราเข้าไปเล่นอะ รอคนมาเคลียร์ปะ ผมดักแหละผมคิดว่าเราน่าจะได้เหยื่อ เดี๋ยวเซตของไว้ก่อน เผื่อตายนะครับมาละมาละเหยื่อเรามาเหยื่อเรามา ถ้ามันตีเสร็จผมคิดว่ามันน่าจะเข้าซอยเนี้ยลองดู มาว่ะ ถ้ามาก็โดนปับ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 ล่วง เบิร์ดแป๊บเดียว <laughs> เดินเข้าซอยนี้ก็โดน ขอบูอ่ะเพื่อน เราต้องการบูนะเราจะได้ผิว โอเคถือว่านายรู้กัน ข้างล่างบวกอ่ะทุกคน ชักไม่ค่อยดีแล้วดิ ถ้าเพื่อนไหวก็โอเคอ่ะแต่ผมสั่งถอยไว้ก่อน โอเคแต่เหมือนว่าเพื่อนจะได้นะได้มา2คน ถ้างี้จะมีแค่บัตนะข้างบนอ่ะเพราะว่าทอนอยู่แบบอยู่ข้างล่างนะล่าสุด บัตโผล่กลางนะครับผม อย่างนี้ป้อมบนได้แน่นอนนะครับเพราะว่าทอนเติมเลือด โอเค เอาบัตตายด้วยดิ ข้างบนมันมีคนกันนะผมก็เลยไม่ได้ตีอยู่แล้วนะครับ รอหยอกฟอร์เรนปะยิงยิงโอเคมันฟิกโอ้โห ทอนยิงหนักอยู่เนี่ยทำเป็นเล่นนะ wave สวยนะครับผมแพนด้าก็ทำล่างนะผมก็ทำบนไปแล้วกลางก็ทำ wave มานะครับ กระแส creep ค่อนข้างดีเลย ทิ้ง skill 2ครับแล้วก็เข้าไปหลอยฟอร์เรนจะเข้าผมนะ หลบครับ skill 1เข้าไปยิงออกครับ ulti ครับข้ามฝั่งครับโอ้โห อย่างนี้จะตายวันไหนอะตายวันไหนดีกว่า คืออยากกระโดดกลับไปนะเพราะว่าลาวิลมันยิง ulti โดนอะ แต่ก็มันยังเหลือแรดไง เล่นเอาชัวร์ดีกว่านะครับผม <laughs> ฝั่งนู้นนี่คือเอเลนดอร์มันเป็นตัวที่น่ารำคาญอยู่แล้วนะ จะจับเอเลนดอร์แบบ ต้องให้เอเลนดอร์เขาพลาดจริงๆอะถ้าเขาแบบกด skill พลาดกระโดดพลาดอะไรเงี้ย อันนั้นจับได้แต่ถ้าแบบ จ่าย skill ดีๆกระโดดดีๆก็จับยากอยู่นะครับผม ถ้าไม่ใช่ตัวแบบอย่าง วีล่า อเลเตอร์คิกซี่อะไรพวกเนี้ยนะ ก็จับเอเลนดอร์ยากนะครับ เข้าดิเพื่อน ผมแทงเหรอ ได้ ผมแทงก็ได้ อุ้ยอุ้ยใครอะ อุ้ยอุ้ยยิงฟรี ยิงฟรี โอ้โห เต็มกราฟ เฮ้ย กดขายของ โอเค มาดิ มาดิ มาดิหนึ่งศพได้อยู่ ไป แพนด้าตีบ้านครับผม ฟาด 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 นี่มันก็แค่เหยื่อล่อไงแต่พวกผมมันแต่ตัวจริงมันคือพี่อ้วนไงครับ พี่อ้วนไปตีบ้านนะเดี๋ยวแปรงสีฟันไปนุกถู เห็นมันเก่าไปหน่อยก็ถูยับเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า MVP นี้จะเป็นใครนะครับ แต่น่าจะเป็นเอเรนดอร์นะ เพราะว่า โชว์ไปค่อนข้างเยอะครับ <laughs> ใช่ครับผม เหรียญทอง carry ด้วยนะครับ ก็เป็น MVP ไปนะครับผมทำ damage ไปทั้งหมดเท่าไหร่ 29% นะครับรับ damage ไป 19% นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเทคนิคการเล่นเอเรนดอร์เนี่ยสู้กับบัตเตอร์ไฟนะครับผมหลายๆคนเนี่ยจะชอบกลัวบัตกันนะครับผมเวลาถ้าเอาจริงๆอ่ะคือมันก็สู้บัตยากอยู่ดีอ่ะต่อให้ผมจะบอกวิธีนี้ไปอ่ะแต่ถ้ารูปเกมมันแบบฝั่งนู้นเขา snowball ได้เนี่ยเราก็แก้ยากอยู่ดี แต่อันนี้คือผมยังหาช่องได้ฟาร์มได้ไงไปเล่น lane for lane บ่อยมากนะเกมเนี้ยคือผมไม่ค่อยไปบวกกับทีมนู้นเลยนะครับเพราะผมรู้นะว่าฮีโร่เลยเนี่ยมันไม่ไหวนะครับผมมันไม่มีแท้งรับ skill ให้เลยถ้าเกิดผมไปเล่นก็เหมือนผมไปรอเล่นฟรีอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะผมไปหา เอา object ให้เพื่อนนะครับผมเอาป้อมให้เพื่อนนะครับหรือว่าเข้าไปเวทป่าเขาเข้าไปดักในตรงที่เพื่อนเราไม่เล่นอ่ะเราไปเล่นไปอีกแบบอีกตรงนึงอ่ะเพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเราไฟ5เราสู้เขาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็แยกเล่นไปนะครับมันก็เลยแบบดีนะครับผมเกมนี้มันก็เลยแบบไม่ได้ยับมากนะครับผมแล้วทีมนู้นก็เล่นกันไม่ได้เป๊ะมากนะขนาดทีมผมไม่ค่อยมีแท้งนะครับแต่ก็ ต้นเกมก็โดนหนักอยู่นะครับผมต้นเกมก็ค่อนข้างเสียเปรียบเลยแต่พอกลางเกมมาเนี่ยคือผมเริ่มเอาป้อมให้ทีมได้นะครับเริ่มรวยเริ่มแบบดักฆ่าคนได้เกมมันก็เลยแบบฟื้นขึ้นดีขึ้น นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเทคนิคการเล่นเอเรนดอร์สู้กับตัวแพ้ทางนะครับอย่างบัตเตอร์ไฟนะครับผมโอเคถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ขอสัก300ไลค์แล้วกันนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็ฝากคอมเมนต์คลิปนี้หน่อยนะครับผมถ้าทุกคนช่วยคอมเมนต์เนี่ยคลิปมันก็จะเปิดการมองเห็นหลายๆคนก็จะมองเห็นผมอาจจะมองเห็นคลิปผมได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนใครที่มาคอมเมนต์ให้ผมบ่อยๆเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมตอนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ